ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะถ้าท่านใดนะคะไม่ต้องการฟังช่วงต้นคลิป สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะตรงนี้หรือว่ากดตรงใต้ description กดตรง time stamp ที่เริ่มการทำนายได้เลยนะคะโอเคค่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษ special คลิปมากๆนะคะภายใต้หัวข้อเดียวกันชื่อว่าสัญญาณข่าวดีหรือสัญญาณดีมาแล้วนะคะอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหลังปีใหม่ไทยหรือหลังสงกรานต์ days นั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็อวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะในทุกๆด้านแล้วก็ขอทุกท่านมีสุขภาพกายและใจแข็งแรงนะคะปลอดภัยทั้งโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆนะคะขอเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทุกท่านมากๆเลยนะคะอ่ะก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะมันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณคือกิ่งฟ้าปรับการพูดของตัวเองไม่ได้นะคะอันนี้คือตัวตนของกิ่งฟ้าแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้าที่พูดมาแบบนี้นะคะอ่าฉะนั้นถ้าอยากปรับก็คือกดตรงฟันเฟืองให้กดคำว่า playback speed นะคะหรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้ามันก็จะสามารถปรับได้คุณให้ช้าลงเร็วขึ้นได้หมดเลยแต่ถ้าท่านใดโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ดูต่อเนื่องได้เลยนะคะการทำนายดวงในคลิปนี้เป็นการทำนายเรียกว่า general reading ทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นขอทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะก็ขอทุกท่านดูแล้วเป็นกำลังใจที่ดีเนาะและอะไรที่ไพ่ต้องการที่จะเตือนกิ่งฟ้าก็จะบอกตามนั้นนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหลังปีใหม่ไทยนะคะ เรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่าจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์นะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ราศีพิจิกค่ะ Generosity Clear your energy Beginning พระราม พระอินทร์ อู่พระแม่รัศมีขึ้นมาดีมาก The Tower Queen of Cups The Devil Queen of Pentacles Six of Wands The Wheel of Fortune Page of Swords โอ้ พลังงานขึ้นดีนะ ไม่ต้องกลัวนะ ไพ่บางคนบอกกลัวไพ่ Tower ไม่ต้องไปกลัว มันมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตมนุษย์เราจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยเป็นไปไม่ได้ ก็เหมือนกับตอนนี้เนี่ยมันเป็นปีใหม่ไทยมันเป็นช่วงระยะเวลาดวงเปลี่ยนของหลายๆท่านนะคะราศีพิจิกมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญมากๆฉะนั้นเหมือนอาจจะต้องเตรียมรับมือกับมันหรือว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นแต่กิ่งฟ้าก็เชื่อหนึ่งอย่างนะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นบทพิสูจน์บททดสอบใหม่ๆให้กับตัวคุณนะคะแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเหมือนเป็นการเคลียร์ขจัดสิ้นกับสิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งที่มันไม่ดีหรือว่าหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ดีมันหลุดพ้นออกไปสิ่งดีๆหรือการเริ่มต้นใหม่เป็นของคุณเนี่ย beginning คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือคุณอาจจะมีอำนาจมีบารมีหรือว่าอาจจะมีคนคอยสนับสนุนคอย back up คุณดีมากๆรวมถึงคุณเองอาจจะมีวิชาความรู้หรือสติปัญญาที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแต่มันก็จะมีคำเตือนอย่าทำอะไรผิดศีลธรรมอย่าทำอะไรที่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อนนะคะอย่าหาทำเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่หรือว่าเรามีสติในการดำเนินชีวิตก็ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะว่าไพ่มันเป็นแค่คำเตือนเฉยๆนะคะหรือสมมติว่าเราแบบเรามีแฟนเราไปนอกใจแฟนอันนี้คือเปรียบเลยให้ฟังนะอย่าอย่าทำตรงนั้นหรือว่าไปหลอกลวงคนอื่นไปทำร้ายจิตใจคนอื่นอะไรเงี้ยแค่นั้นเองอย่าหาทำในสิ่งที่กระทำความชั่วทุกชนิดนะคะมันจะเข้าหาตัวคุณเองไวมากไม่มากคือแบบไม่ต้องรอชาตินี้ชาติไหนคือกรรมติดมากกว่า ห้าจี อีกไวมากนะคะแต่ถ้ากรรมทำกรรมดีอ่ะมันก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีคุณสังเกตตัวเองดูดีๆแล้วกันนะคะช่วงนี้บางท่านถ้าคิดจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงการซ่อมแซมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือซ่อมแซมได้เปลี่ยนแปลงได้หรือบางคนอาจจะมีการออกรถใหม่การเอ่อหรืออาจจะมีการขยับขยายกิจการหรือว่าการทำอะไรเพิ่มพูนหรือมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเราหรือว่าอาจจะมีวิธีการหาเงินหาตังค์มากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะหรืออาจจะมีอาชีพเพิ่มอาชีพเสริมอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะมีไอเดียปิ้งปังใหม่ๆที่มันเพิ่มพูนขึ้นมาแล้วไพ่ขึ้นการช่วยเหลือการสนับสนุนหรือความมีเมตตามันเหมือนกับว่าเราเองต้องมีความเมตตาจิตแก่ผู้อื่นอ่าเหมือนเราอาจจะมีการช่วยเหลือมีการสนับสนุนผู้อื่นหรือว่าบางคนอาจจะมีการช่วยเหลือถึงแม้จะเป็นหน้าที่แต่มันก็เหมือนเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องช่วยเหลือนะคะอาจจะบริวารลูกน้องอะไรเป็นต้นคุณจะเป็นที่รักมากยิ่งขึ้นค่ะถึงแม้มันจะเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องทำแต่มันเหมือนกับว่า สภาวะความเป็นผู้นำของคุณมันจะ raise up มันจะเหมือนกับว่ามันจะเพิ่มพูนมากๆเหมือน power up เลยทีเดียวนะคะอ่ามันทำให้คนเชื่อถือในตัวคุณเชื่อถือในศักยภาพหรือมีบุญวาสนาบุญบารมีที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกต้องช่วยเหลือโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะในการช่วยเหลือครั้งนี้สิ่งต่างๆดีๆมันจะตอบแทนคุณแน่นอนเหมือนบุญกุศลมันจะหนุนดวงของคุณนั่นแหละนะคะแล้วก็ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการไปเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางแบบอาจจะในจังหวัดหรือต่างประเทศเป็นได้หมดเลยหรือคนต่างประเทศที่เป็นแฟนช่องของกิ่งฟ้าเดินทางกลับมาไทยหรือเดินเดินทางในจังหวัดประเทศของคุณก็เป็นได้หมดเลยช่วงนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงคือการเดินทางได้ด้วยนะคะหรือทำอะไรใหม่ๆนะคะ ขยับขยายกิจการหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาหรือว่าเหมือนแบบทำหัตถการศัลยกรรมหรือว่าออกกำลังกายดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองมากยิ่งขึ้นเป็นได้หมดเลยมันเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเองได้ด้วยเหมือนกันนะคะเป็นในทางที่ดีนะ ส่วนเรื่องเงินเรื่องทองฟื้นตัวค่ะเงินของคุณเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าที่ผ่านมาการเงินไม่ค่อยไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ตอนนี้จะ smooth ขึ้นจะ flow ขึ้นจะมีมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนเขาเรียกว่าฟื้นตัวอย่างแท้จริงการเงินของคุณมันจะดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆบางคนอาจจะแปลว่าเข้าใจกับครอบครัวมากยิ่งขึ้นหรือมีครอบครัวที่อบอุ่นมากยิ่งขึ้นบางคนอาจจะมีการ plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายบางคนอาจจะมีงานบุญงานสิริมงคลเกิดขึ้นกับตัวเราเองหรือเราไปร่วมของคนอื่นก็ตามแต่ดีทั้งหมดค่ะแล้วก็ไพ่อะค่ะจะขึ้นเป็นลักษณะของคำว่า คุณเองนะคะมีการวางแผนในชีวิตมากยิ่งขึ้นหรือมีการจัดการบางสิ่งบางอย่างได้อยู่หมัดมากยิ่งขึ้นเป็นสัญญาณที่ดีมากๆแต่หนึ่งอย่างให้เรามาระวังคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่อายุงานน้อยกว่าเรานิดนึงด้วยละกันระวังการมีปัญหากับพวกเขาในเรื่องคำพูดคำเจรจานะคะโอ้แล้วไพ่สำรับนี้จะมีใบเดียวนะคะที่เป็นไพ่พิเนตแล้วไพ่ขึ้นคำว่าโชคดีอุไพ่ขึ้นเด็กกิ่งฟ้าเพิ่มพูนให้ก็คือโชคดีมีสุขโชคดีมีชัยนะคะความสำเร็จ victory ขึ้นมานะคะแล้วก็เป็น clover leaf คือใบไม้ของความโชคดีฉะนั้นคุณจะเจอความโชคดีมากๆในช่วงนี้อะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคมันจะขจัดสิ้นสิ่งดีๆจะเพิ่มพูนเข้ามาหาตัวเราแต่หนึ่งอย่างเวลาเราทำบุญอะไรก็ตามแต่นะคะมันอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราคนที่มีพระคุณนะคะครูบาอาจารย์แล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะจะทำให้ชีวิตของคุณโฟลว์ยิ่งขึ้นบางคนอาจจะบอกว่าเออเป็นหนึ่งเจอเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบความเป็นมนุษย์เนี่ยแหละค่ะแต่บททดสอบตรงนี้เนี่ยคุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะบางทีบางครั้งเราต้องอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินแต่ถ้าเราอย่างกิ่งฟ้าถ้ากิ่งฟ้ารู้ชื่อนามสกุลเขาอ่ะกิ่งฟ้าไม่ได้ไปทำอะไรนะเอามาอุทิศส่วนกุศล <laughs> หรือว่าจำหน้าเขาได้ก็นึกถึงหน้าเขาอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาไปนะคะเหมือนจะทำให้ปัญหาต่างๆมันทุเลาลงหรือความเกลียดชังทั้งตัวเราและตัวเขามันเบาบางลงอ่ะกิ่งฟ้าบอกเสมอถ้าบางทีศัตรูอาจจะกลับกลายเป็นมิตรหรือถ้าไม่ดีก็จะแปลว่าการหลุดพ้นออกจากกันไปคือไม่ยุ่งต่อกันเลยนะคะประมาณนี้นะฉะนั้นอย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะจงขจัดสิ้นความไม่มั่นใจของตัวเองอย่าคิดว่าเองตัวเองทำไม่ได้ใครจะดูถูกคุณปล่อยเขาดูถูกไปเราจะพิสูจน์ด้วยตัวของตัวเราเองว่าเราทำได้แล้วเราอย่าดูถูกตัวเองนะคะเพราะไพ่ขึ้นมาบางทีบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกกังวลกลัวกลัวตัวเองทำไม่ได้ไม่ต้องกลัวค่ะคุณทำได้นะคะจงมั่นใจกิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจอีกอีกทางให้กับคุณมากๆเลยนะคะช่วงนี้นะคะให้แค่เรามาระวังเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะเรามาระวังเรื่องแบบการเข้าสังคมหรือการพูดคุยกับคน เยอะมากเป็นกลุ่มๆอะค่ะคือให้คิดก่อนพูดเท่านั้นเองจะได้ไม่เกิดปัญหาหรือความเข้าใจผิดตามมานะแล้วก็อย่าทำเหมือนไพ่ The Devil ขึ้นมาหรือไพ่ขึ้นคำว่าด้านมืดอย่าทำอะไรผิดศีลธรรมแค่นั้นเลยนะคะอย่าทำอะไรที่มันแบบทำให้เกิดปัญหาตามมาทั้งตัวเราเองและผู้อื่นนะคะจงหมั่น ทำบุญกุศลฐานบุญของคุณสำคัญมากๆถ้าจะทำบุญช่วงนี้แนะนำนะราศีพิจิกทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอิฐหินปูนทรายการสร้างโรงพยาบาลสร้างห้องน้ำ สร้างสาธารณประโยชน์ สร้างอะไรที่มันเหมือนเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะเน้นอิฐหินปูนทรายทุกชนิดจะยิ่งดีนะคะหรือยกช่อฟ้าหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี่ยที่ประดิษฐานวัดก็ได้ได้หมดเลยค่ะอ่านะคะหรือโรงพยาบาลอย่างที่กิ่งฟ้าบอกโรงเรียนก็ยังได้เลยนะคะให้กับเด็กน้อยต่างๆอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะแบบร่วมบุญไปห้าบาทสิบบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงนะคะเนี่ยไพ่ขึ้นการว่าการสร้างบุญกุศลจะช่วยหนุนดวงทำให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วชีวิตของคุณช่วงนี้อย่างที่กิ่งฟ้าบอกพระแม่ลักษมีขึ้นมา Queen of Pentacles ขึ้นมา The Wheel of Fortune ขึ้นมาเงินทองคุณจะดีขึ้นจริงๆแล้วไพ่ขึ้นนาทีทองช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบให้น้ำขึ้นให้รีบตักเลยอะค่ะคือเป็นช่วงเวลานาทีทองคุณจะพบเจอสิ่งดีๆอะไรที่มันไม่ดีจะหลุดพ้นออกไปสิ่งดีๆหรือเงินทองคุณจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอย่างมากนะคะช่วงนี้อีกหนึ่งอย่างอย่าไว้ใจคนง่ายคิดก่อนที่เขาจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าคิดก่อนที่จะทำอะไรอย่าไว้ใจคนง่ายจนเกินไปนะคะอย่าหูเบาช่วงนี้คุณอาจจะเจอช่วงเวลาสำคัญหรือข่าวดีมากๆที่จะเข้ามานะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับชาวราศีพิจิกไพ่ขึ้นสัตว์คู่บุญสามารถเป็นได้ว่าช่วงนี้นะคะคุณทำอะไรก็มักที่จะมีคน back up คอยสนับสนุน หรือว่ามีบุญกุศลที่หนุนดวงคุณดีมากๆอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปฉะนั้นพลังงานของคุณเอาจริงว่าขึ้นเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเป็นการเรียนรู้ใหม่ที่ดีใครกำลังเรียนกำลังศึกษาก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะจะไปเรียนต่อเรียนเพิ่มเรียนเสริมเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจทำได้เลยการเรียนช่วงนี้ของคุณดีมากๆแล้วไพ่ขึ้นสัตว์คู่บุญสามารถเป็นคำว่าการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องสรรพสัตว์อย่างเช่นมูลนิธิช้างสรรพสัตว์หมาแมวหรือสรรพสัตว์อื่นๆเน้นเป็นพวกค่ารักษาพยาบาลหรือของกินของบริโภคได้หมดเลยจะยิ่งดีต่อตัวคุณสัตว์คู่บุญสามารถเป็นคำว่าคุณอาจจะเจออะไรบางอย่างที่เหมาะสมกับคุณเข้ามาในช่วงนี้เจอสถานการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นอะไรที่มันไม่ดีกำลังจะหลุดพ้นออกไปอย่างที่กิ่งฟ้าเป็นดวงของการเปลี่ยนแปลงที่แท้ทรูและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะขอให้คุณโชคดีเจอสิ่งดีจงใช้ชีวิตอย่างมีสติอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนแค่ระมัดระวังตัวเองไม่ใช่เอาไปกลัวแต่เป็นมนุษย์เหนือดวงเท่านั้นเองแล้วก็อย่าลืมใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีสติด้วยนะคะขอให้มีความสุขทั้งกายและใจมากๆนะคะราศีพิจิกขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ